ก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ผมก็ด้วยความที่อยากรู้ว่าชุดนี้ถ้าจะรีดประสิทธิภาพออกมาแบบสุดๆนะครับ มันจะไปได้ขนาดไหนนะครับ ก็เลยทำการ calibration เป็นแบบ manual calibration โดยวิธีเรียกว่า Turbo Cal ของทาง HAA ซึ่งถ้าใครพอรู้เกี่ยวกับการปรับเสียงของ HAA หรือใครที่เคยเรียนมาก็คงจะพอรู้ได้บ้างว่า HAA จะมีการปรับเสียงอยู่หลายวิธีนะครับ ซึ่งวิธีที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น Turbo Cal ก็เป็นวิธีที่เหมาะสำหรับตำแหน่งนั่งฟังที่มีตำแหน่งนั่งฟังที่เดียวใช้ไมค์เพียงตัวเดียว การปรับใช้เวลาไม่นานมาก ผลลัพธ์ที่ออกมาหลังจากปรับก็จะเห็นผลได้ชัดเจน แม้ว่าจะเป็นการฟังแบบทั่วไปที่ไม่ต้องตั้งใจฟังก็ตามสำหรับขั้นตอนการปรับของ HAA ก็จะมีหลายขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่การ evaluation การ verification การ design การ calibration นะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนที่วนลูปอย่างนี้นะครับ โดยในแต่ละขั้นตอนก็จะมีหัวข้อย่อยในการปรับอีกหลายหัวข้อ อย่างเช่นในภาพนี้ก็จะเป็นการวัด polarity ของ driver แต่ละตัวนะครับ ว่ามี polarity เดียวกันไหม เพื่อให้แน่ใจว่าเสียงที่ออกมาจากลำโพงทุกตัวในระบบเนี่ยมีเฟสที่ตรงกันไม่หักล้างกันแบบ 180 องศา เพื่อให้เสียงที่ออกมามี Impact มีพลังงานออกมาสูงสุด ซึ่งพอวัดออกมานะครับ polarity ของทุก driver ของลำโพง Klipsch ก็จะมี polarity อยู่เป็น polarity เดียวกันทั้งระบบนะครับ